วันนี้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป การใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตนของคนบางกลุ่ม จนทำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นจริง เกือบทุกพื้นที่ในสังคม ทุกประเทศ
การคอร์รัปชัน เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ภาครัฐระดับกลางและระดับล่าง ต่อประชาชนทั่วไป โดยการใช้อำนาจที่ได้รับมอบหมายในทางมิชอบนั่นเอง ไบรเบอรี่ เป็นการเสนอการให้สัญญาว่าจะให้ประโยชน์ทั้งในรูปของเงินและสิ่งตอบแทน
การยักยอก อิมเบซเมนต์ คือการที่พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ในองค์กรนำเงินหรือสิ่งของที่ได้รับมอบหมายให้ใช้ในทางราชการ มาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเพื่อกิจการอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง
แนวทางการแก้ไข ซึ่งพฤติกรรมบางประเภทปฏิบัติตามกฎหมาย มีบทลงโทษชัดเจน แต่บางประเภทยังไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมาย ดังนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คนทุกวัยทุกระดับในสังคมต้องจัดการระบบการคิดให้สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม เพื่อสร้างสังคมสุจริต ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อลดพื้นที่สีเทาที่เกิดจากการขัดขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งอาจนำไปสู่
ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน จึงจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขอย่างจริงจังซักที โดยการร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการเอาผิดกับผู้กระทำผิดดังกล่าวต่อไป